สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มคนดูไลฟ์สดนะคะของ Facebook นะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google เลยค่ะแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ KMM ค่ะ -TH นะคะแบบนี้เลยค่ะเว็บไซต์ค่ะจะขึ้นอันดับแรกเลยนะคะให้เราคลิกไปตรงที่ kmm-th.com ได้เลยค่ะนี่เลยค่ะเราเข้ามาเจอกับหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะให้มาสมัครสมาชิกที่ด้านบนเลยนะคะและกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะจะมีชื่อผู้ใช้งานค่ะอีเมลนะคะรหัสผ่านค่ะยืนยันรหัสผ่านนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะและกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ แล้วเราก็มาดูตรงหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะทางแถบซ้ายมืออันแรกสุดเลยนะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็เป็นหมวดหมู่ค่ะหมวดหมู่นะคะของเราจะเลือกเป็นปั๊มคนดูไลฟ์สดนะคะจะมีตาม FB นะคะเราก็ลองดูได้เลยของเรานะคะเราจะปั๊มตัวนี้นะคะเป็นรหัส161นะคะ คนดู15นาทีนะคะเป็นคุณภาพสูงนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็น รายละเอียดค่ะตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะเราได้เลือกไลฟ์สดนี้ไว้แล้วนะคะมีคนดูอยู่ที่13คนนะคะเราก็ทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนเลยค่ะ ตัวโพสต์นะคะจะต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคะถ้าไม่เปิดสาธารณะนะคะจำนวนคนดูก็จะไม่ขึ้นนะคะเราปั๊มอยู่ที่50คนดูนะคะค่าบริการเพียง2บาทนะคะเราจะกดสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทางแถบซ้ายมือเลยค่ะจะมีแจ้งเลขออเดอร์ค่ะไว้ใช้เวลาที่จำนวนคนดูไลฟ์สดไม่ขึ้นนะคะหรือเกิดปัญหานะคะให้นำรหัสตัวนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะแล้วก็มีบริการค่ะลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะดำเนินการนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการเติมเงินเลยค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด6ช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะมีเป็นโอนเงินนะคะแนบสลิปทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นอั่งเปา Wallet นะคะแล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตค่ะ Perfect Money นะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะต่อไปค่ะเราจะพาไปดูนะคะเป็นบริการนะคะ บริการนะคะอันนี้ เลือกได้เลยนะคะว่าสนใจตัวไหนนะคะเราก็เลือกไปดูได้เลยนี่เลยนะคะจะมีคำอธิบายมีขั้นต่ำสูงสุดนะคะมีเรทราคามีบอกหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะแนะนำเพื่อนนะคะ จะเป็นช่องทางการหารายได้นะคะจะให้เราทำการคัดลอกลิงก์ของเรานะคะแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนนะคะหากมีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราค่าแนะนำนะคะอยู่ที่ 5% นะคะนี่เลยค่ะจะมีการสมัครนะคะรายได้รวมนะคะดูที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเราจะพาไปดูนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะเราจะพาไปต่อที่ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยเหลือนะคะให้เราเลือกเรื่องได้นะคะว่าเราเจอปัญหาอะไรนะคะเราก็ทำอย่างนี้ได้เลยแล้วก็รหัสคำสั่งซื้อนะคะจะอยู่ที่ประวัติการสั่งซื้อเลยค่ะนำมาใส่ตรงนี้แล้วก็คำขอร้องของคุณนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นพิมพ์รายละเอียดนะคะ ที่เราเจอปัญหานะคะ ว่าเจออะไรนะคะ แล้วก็แนบรูปได้นะคะ ที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูนะคะ การติดต่อแอดมินนะคะ ให้เราเลือกทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ จะอยู่ที่หน้าประวัติการ จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ให้ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ จะเป็นติดต่อผ่านช่องทางตัวช่วยเหลือนะคะ ให้คลิกด้านบนค่ะ แล้วก็จะเป็นติดต่อผ่านไลน์นะคะ แล้วก็คลิกอันนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดคนดูก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนครบนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ นี่นะคะ 60 แล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ